ถ้าเพลงนี้ขึ้นควรนั่งป่าถามตรง เออ ไม่ควรนั่งนะ
นั่งไหม
ใครว่าครับ พี่จะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วยืนได้เลยครับผม น่ารักอ่ะ น่ารักมากอ่ะ
นี่
และ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
และจะบอกว่า
เดี๋ยวเราเราขอถอดเสื้อก่อนนะเราร้อนเราร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว และจะบอกว่าที่ให้ยืนเนี่ย ไม่ได้ให้ยืนนิ่งๆนะ กรุณาเต้นกันด้วยครับผม
เออ
เดี๋ยวเราขอถอดเสื้อแป๊บ
นี่ โอ้
เพลงนี้มันต้องเต็มที่
มาเต็มที่อ่ะ
เดี๋ยว warm กัน warm กัน
เออ
มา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 ครับผม
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมขอเสียงดังๆมาเลย
ด้านหลังเจ้า
เฮ้ เฮ้ เฮ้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  เฮ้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 ฮ่าฮ่าฮ่า
ด้านหลัง
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน แต่นึกมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็เลยเก็บฟอร์ม
จำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดู
ใช่เลย
จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าหา
ก็โทรเข้าหาเลย
อยากบอกจุงเบอร์ฉันว่า
พี่โทรหา
โทรหาเขาด้วยนะมา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายบอกบอกบอกว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
One two three
หัวใจ ลงใจยังรักไว้ตัวเอากับไฟไฟ ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
ไปเจ้า
ใจคนดี
ว่าเสีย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 
ว่าที่รถที่เราไม่มีดีเกิดไป
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจและใจยังมีไว้พอ
ดัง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 
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
ดีมากช่วยกันหน่อย
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ว่ายังไง